จบแล้วกูมา เออให้ก่อน ยังไง เอ้ย
ถึงห้องไหมอ่ะ
หืม
สวัสดีคนตอนนี้อยู่กับช่องช็อกโกแลตเชฟ วันนี้เราก็มาเล่นเกมแบบ โดยการเล่นกัน มันไต่แรงที่ เราเล่นกลางมาก โอ้ยไม่รู้จะกลางอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราเพิ่งโหลดมาเล่นแบบนู่นนี่นั่นใช่ปะไม่ใช่ ที่จริงอ่ะเราโหลดมาเล่นแล้วแล้วเราก็แบบตอนนั้นแรงเราสูงมากแล้วทีนี้เราก็ลบทิ้งไป ก็อันนี้มันโทรศัพท์เก่าเนาะเราก็เลย คิดว่าโทรศัพท์ใหม่มันก็เข้ามาก็คือไปชีไม่ได้ไปชีดีไง นี่แหละ กลับไปเล่นกัน เหมือนแบบ เราอยากลงมากเลยอ่ะโอเค อยากเล่นเดี่ยวที่ไม่ค่อยจะเดี่ยวนะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะ เกมพร้อม นั่นได้ยินเปล่า เฮ้ย เมดเหรอ เอาเมดเหรอ มันไม่ใส่เมดแล้ว
แล้วอะไร ฮะ ยาอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะทุกคน อะไร
ไง
โอ้ยมันแล้วก็ เอาไปเส้นเนาะให้ไป
กินมะละกอทุกวันเลยนะ
เสร็จมาแล้วก็ มันเลือกกับสกิน
โอ้ย
โอ้ยถ้ายินเสียงเขาก็ขออภัยด้วยเด้อ พอดีมันไม่เสียงอะไรที่ทางมาก ตอนปีใหม่ แล้วตอนวันที่31กลางคืนน่ะ คือเราขอดาวไว้ไงแล้วก็ว่าแต่ยังได้ก็เพลงนั่นโอ้ยตุย เราจะลง แค่นี้ อะไรยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROV
ฉันไม่ได้ทำ
เออให้มันเถอะ ไปละ เราจะไปทางห่วงทางนี้นะฮะ ถ้าเราเล่นกากทุกคนก็ช่วยบอกหน่อยนะว่า ต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
จะเป็นลมจะเป็นลมจะเป็นลมเนี่ยก็คือก็คงต้องตาม กฎหมายว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนะอย่างอันเนี้ยค่ะจากกรณีคือในตั้มอายุ18แม่จ๋ากินเหล้าแต่คือไม่ได้กินเหล้าหรือกินเหล้าว่าหนักแล้วแม่แต่ดันไปกินเหล้ากับยาเสพติด แล้วหลอนแม่ว่ามีคนจะมาฆ่าจึงออกไปให้เขาฆ่าก่อนบุกเดี่ยวไล่ชกชาวบ้านที่หน้าเวทีรถแห่ในงานฉลอง ถูกแม่ที่จังหวัดสกลนครส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะคือเขาไม่รู้เลยคือชาวบ้านอ่ะหน้าเวทีแต่บึ้มบึ้มบึ้มคุณหน้ารถแห่อยู่ดีๆหลอนแล้วก็วิ่งไปไล่ชก
บอกว่า
5 คน คนที่ล้มคือ พ่อฉัน
คนสมัยนี้ทำไมมันถึงได้แบบใจร้ายขนาดนี้ ทำอะไรไม่รู้จักเกรงกลัวกฎหมายกันบ้างเลย น้าไม่ได้รู้จักอะไรกับเสียจิ๋วนั่นจริงๆนะคะ
คนที่ล้มแม่
คุณน้าแน่ใจเหรอครับ
แล้วคนก็เลยเข้าไป
ว่าไม่รู้จัก
ประชาทัณฑ์
ถ้าผมสืบจนรู้ว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ตอนแรกคนยังไม่ได้รู้
ผมจะดำเนินคดีไปตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
คือคนก็เลย
โอ้โห อย่าตายนะ ตายโทษใคร การโจมตี ใครตายโทษใคร โทษไอ้คนที่มันมานะ ก็อยากได้ป้องกันมากเลย พลังชีวิต ตายโทษใคร ไม่ต้องมาโทษเรา โทษคนที่ฆ่าเรา
ช่วงค่ำๆเนี่ยในตั้ม
ไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรที่เกินเลยไปกว่าคำว่าพี่
โอ้
ผมหวังว่าคุณน้าจะเข้าใจนะครับ สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว้า
ทีนี้ทำอะไรลงไป
ย่า ย่าเฮลเฮ้ย ทำไร ยิงปูทำไม ยิงปูทำไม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 ตาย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 
ก็มีปัญหาทุกครั้งที่ผ่านมานะเห็น เป็นลูกหลานในหมู่บ้านนะก็เลยแบบว่า
เราจะยิงอยู่ตรงนี้ เราไม่ยิงอยู่เลยไกลๆหรอกทุกคน เรายิงปูช่าง
มันอาจจะเทศกาลแต่ไม่อยากจะอะไรมากเพราะคิดว่าเป็นลูกหลานในหมู่บ้าน
ไม่เอา ไม่ แกยิงอะไร ตุยตุยตุย ตุย ตุย ตุย
เหล้าก็กินไม่ได้ผู้ป่วยสติกินได้แต่ยา ที่หมอจ่ายเท่านั้น
เราจะไปป้องกันอย่างเดียวเด้อพลังชีวิต เพราะว่าเราจะได้มีพลังชีวิตเยอะๆ สูงๆแต่เราก็ต้องเติมความจานโจมตีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อยล้มอ่ะแม่ ถูกในตั้มทำร้ายตอนนี้ผู้ที่ถูกญาติรวมทั้งผู้บาดเจ็บอีก2 รายนะคะก็จะมีนายประทีปอายุ36
เนี่ยแหละ
ปีนะคะดูสิ ศอก
ติ้วติ้ว
เลยนะนั่นน่ะ
ยิงอะไรมัน
ทำร้ายโดยไม่ทันตั้งตัวมีแผลที่คิ้วต้องเย็บ
มิวมิวมิว
แล้วก็หนุ่ม
มิวมิว มิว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  แกต้องตายตายตายดีมากตายดีมากตาย
ที่การจะให้
อ้าวไม่
ผู้เสียหายทั้งหมดทางด้านคดีแล้วก็รักษาเยียวยาจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะเกิดจากเมาสุราบวกยาเสพติดค่ะซึ่งหากเกิดจากยาเสพติด
เอออย่างนี้ดีเนาะเออใช่นี่
ดำเนินการก็คือ
ดีมาก
ฝ่ายปกครองฝ่ายเลยต้องเข้ามา
ตาย
ผู้ที่เสียสละก็คือ
ตีป้อมตีป้อม
เข้าไป
ตีอะไรตรงนี้
ช่วยเหลือตอนนี้นอนนิ่งไม่ได้สติ
ไหนพี่ช้างเรา
สำคัญที่เขาไปอยู่เพราะเขาต้องการระงับเหตุแต่ตอนนี้
พี่ช้าง พี่ช้างเราหายแก
อยู่ในสภาพตอนนี้นะเป็นตายเท่ากันไม่มีสติไม่รู้สึก
เย้
ทราค่ะยังคงอยู่ในความดูแลของคุณหมอแบบใกล้ชิดแต่หมอพูดว่าทำใจ หมอบอกว่า
ก็เขาหัวฟาดพื้นสมองตายอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าสมมติวันนี้เขากลับมาสมมตินะกลับมาได้ฟื้นขึ้นมาก็เจ้าชายนิทราอาจจะอยู่ได้ประมาณ60-70% คือ แค่ครึ่งหายใจ แล้วก็นอนไป
ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ อีคนที่มาทำชั่วแบบเนี้ยมันยังอยู่ได้อยู่ในสังคม
ที่สำคัญอย่ามาหงายการ์ดนะเพราะเขา
เจียวเจียวเจียว
ติด
ตีไปตีไปไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพราะทุกคนที่กังวล
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะตาย อีบ้าจะวิ่งหนีไม่ให้วิ่งเนาะ อีนี่ ไอ้เห็นไหมตายเลย
อย่าเป็นอะไรเลยเป็นแบบนี้ไม่รู้
อะไรวะ
หมู่บ้าน
เห็นไหมฉันตายเลย เห็นไหมฉันตายเลย เพราะใคร เพราะทุกคนทำให้ฉันตาย ฉันตายเลย เออ ดีเนาะทำให้ฉันตายอ่ะ ดีมากเลยที่ฉันให้ฉันตาย ดีมาก โอ้ดีที่สุด ยัง เรายิงมั่วซั่วเราไม่รู้ว่าเรายิงอะไร เราก็ยิงไปเถอะ นี่แน่นี่แน่
มาทำไมเนี่ยคุณ
ปิ้วปิ้ว
หรือว่ากลัวผมเอาเรื่องของเราไปบอกคนอื่น
ป้อมนี้แตก ไปก็ป้อมนี้สินะ
ฉันขอโทษ
คือเราเก่งเกินอ่ะคือเราเก่งเกินนะคะ ไม่เราไม่ได้เก่งอะไรหรอกแค่เราแบบ คือเราจะตายเข้าใจปะ เราไม่มีอะไรสิ้นเห็นไหมตายแล้วเออดีมาก ไม่เราจะฆ่ามันให้ได้ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรลงไป แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดไหม
ถึงฉันจะไม่ชอบครูหนูพุ
แต่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดตอนไหนอ่ะ
ฉันไม่มีทางทำอะไรแบบนั้น แต่แม่ฉันก็ทำเกินไปจริงๆ ฉันไม่อยากกลับบ้าน
แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้ ไม่อยากเจอแม่
การโจมตี
แล้วคุณจะไปอยู่กับใคร
ก็หาที่พัก ก็อยู่คนเดียว
คุณ
อะไรมาทำไมเยอะแยะ มันก็มาติดป้อมแล้วค่ะ เนี่ยทางนี้มันเยอะแต่ทางอื่นมัน
ไหวไหม ไปหาหมอเถอะ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก
ฉันโอเค ยายว่า ลูแอนนี่น่ะ ไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นหรอกนะลูกนะ เป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ไปอยู่ข้างนอกน่ะมันอันตราย อยู่กับเราที่นี่แหละ แต่เกรงใจค่ะยายอุ้ยไม่ต้องเกรงใจลูก ยายเต็มใจอยู่ที่นี่ให้เราช่วยดูแลดีกว่านะลูกนะ
ผมเห็นด้วยกับยายนะ เกิดคุณมีอาการแบบนี้อีกใครจะดูแลคุณ
นะ ยายเต็มใจนะลูก ไม่ลำบากอะไรเลยดูแอนนี่เข้ามานอนห้องแจ็คแล้วแจ็คก็มานอนห้องยาย
แล้วยายจะไปนอนไหนล่ะจ๊ะ
มีปัญหาอะไรไหมอีนี่
นอนนี่ก็นอนด้วยกันสิวะ
ฮะ
หนูล้อเล่นนะจ๊ะยาย
นอนกับยายน่ะดีแล้ว จะได้นวดให้ยายอีกจ้ะ นอนกับยายไปเลยนวดให้ยายจะได้เจริญเจริญใช่ไหม
ตาย
เล่นเอาวีเหรอ
หนูจะตาย
เล่นเอาวีเหรอแก
เดี๋ยวก็ไปยืนเฝ้าตรงนี้ แล้วก็ไม่รู้เขาจะตายหรือวะ
กินซื้อกิบหนีบไหมกินซื้อกิบหนีบไหมที่ร้านไหนกิน
ฮะ
ซื้อกิบหนีบร้านไหน กิบหนีบอะ
ไหนที่อีก
กิบหนีบไม่ดีสมุนอะที่ชื่อร้านไหน
ปอเต้
กี่บาท
20
10 บาทก็ได้เหรอ อ๋อไม่20มันใหญ่มันใหญ่
เรื่องเรามาแล้วนี่ก็ เสียงมันจะแทรกเข้านะ
กินถ้าอันคลิปนี้มันใหญ่มันก็20 บาทใช่ไหม
ฮะ
คลิปนี้มันใหญ่อะ
ที่ไหนอันใหญ่20
คืออันเล็กหรืออันใหญ่
อันใหญ่
กี่อัน
เดียว
แล้วถ้าอันเล็กล่ะ
ไม่รู้หรือว่าอันจะไปซื้อ ร้าน
เข้าใจพี่นะ
อะไรก็ได้ แล้วแต่
อยากให้คุณจักรเขาจัดการปัญหานี้อย่างจริงจัง
มันมีเยอะแยะน่ะ
เอา10 บาทมันหนีบได้มั้ง10 บาท
ใครจะไปรู้ บางร้าน10 บาทก็อันใหญ่นะ
นี่เองเราซื้อมาได้กินอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม หนีบได้เหรอ
เพิ่งเข้าใจว่ารัก
อื ม
เช่นไร เธอเหมือนกุญแจที่เปิดหัวใจให้ฉันเข้าใจความหมายของคำว่ารักหมดคำถามทำไมคนต้องรักกัน
ตาย
เมื่อฉันมีเธอจึงได้เข้าใจก็เพิ่งเข้าใจเธอคือคำตอบสุดท้ายว่ารักนั้นเป็นเช่นไร เธอเหมือนกุญแจที่เปิดหัวใจ
เรามี2,000 เราซื้อ
ให้ฉันเข้าใจความหมายของคำว่ารัก
คุณแม่คะ หนูมีเรื่องอยากคุยด้วยค่ะ เรื่องอะไร ว่ามาสิ เรื่องของหนูปุ๊ก แล้วก็พี่หนูใหญ่ค่ะ
เอ้ย เอ้ย เราจะวิ่งออกด้านขนานด้านข้างนั่นเอง เพื่อมันไม่มีอะไรป้องกันด้านข้างมันเลยไง อุ้ยแล้วกู จะตาย ดีมาก ดีสุดๆคือดิฉันตาย เข้าใจไหม ดิฉันจะตายคุณก็ไม่เรียนกับดิฉันเลยเนาะ โอ้โห ก็โห
ไปเองแบบนั้นได้แล้ว คนทั้งบ้านเนี่ยเขารักแก มีแต่แกนั่นแหละ ไม่เคยรักคนที่บ้าน
ส้มจี๊ดปาปัง หลอกครูหนูปุ๊กมาสอนพิเศษเหรอ
ค่ะ หนูไม่รู้ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนพวกหนูไหม เมื่อวานคุณครูหนูปุ๊กก็ไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ
ครูหนูปุ๊ก คงไม่มาหรอก
ทำไมล่ะคะ
เมื่อวานครูหนูปุ๊กไม่สบาย นี่ ส้มจี๊ดกับปาปังอยากโทรหาครูหนูปุ๊กไหม
อยากค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ต่อสายให้
แตก คนที่ทำให้มันแตกก็คือดิฉัน
สวัสดีค่ะ
ดิฉันให้ป้อมมันแตก เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ป้อม มันจะเป็นป้อมเรา
ส้มจี๊ดเหรอ นี่
เห็นนี่เลยไม่อยู่ที่ป้อมก็เลย
รอแป๊บนึงนะ
ยิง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  สรุป ได้เย่
หนูปุ๊กพูดได้ไหม
คุณครูหนูน้อยกำลังไปตามค่ะ
จะพูด เสียงเบากันทำไมล่ะครับ เออนั่นสิคะทำไมเราต้องพูดเสียงเบากันด้วยล่ะคะพี่จักร ว่าแล้ว
เย้เราชนะแล้ว
จักรใช่ไหม
เย้ค่ะ
ฝากบอกคุณจักรด้วยนะ
บางทีเราเคยแพ้ด้วยนะ
ว่าลุงไม่ว่างรับสาย
มันมาตีก็เราเกือบแบบเกือบแตกอะแต่เราแบบพลิกความเป็นที่มันแตกได้ไงอะ เฮ้ย เอ้ย นะนะ
พี่ทำเพื่อเธอนะ
โอ้โหเอ เอ
หนูพอจะช่วยอะไรได้ไหมคะ
อย่าทำแบบนี้
อะไรอะส้มจี๊ด
เวลาหนูเสียใจ พี่สิงห์จะอ้าแขนกอดน้อง อ๋อ
ได้จำต่ำสุดอะ
ใช่ค่ะ
เกือบเลิกคือเถอะ
ไม่ลงมาเหรอ คือ
เราก็ไม่ได้เป็น MVP ใครเป็น MVP ใช่ชาเป็น MVP
นี่ยังไม่ได้กลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อ
ใช่ ไม่มันเหมือนช้างก็เลยเรียกว่าช้างอ่ะ มันเหมือนช้างก็เลยเรียกว่าช้าง จริงมันไม่ใช่ช้างเลยค่ะมันเป็นแบบที่ดีที่สุด โอเคถ้าเราชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วก็ บ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดติดตาม TikTok ด้วยนะช็อกโกแลตชิพเหมือนกัน บ๊ายบาย TikTok เราก็คือมันจะเผยหน้าที่แท้จริงของเรานะ บ๊ายบุยเกมซ่า
สักพักเดี๋ยวก็หาย
เกมซ่าท้องชั่วไม่เล็ก ข้าจะตีป้อมมาสิอะไรวะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ขอบใจมากนะนาย